สวัสดีจ้าหลานๆจ๋าต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครึกครื้นเลยนะครับสำหรับโม้ให้ฟังเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนกันแล้วเป็นสัปดาห์ที่ทุกคนเงินเดือนออกนั่นเอง <laughs> ไอโฟน สิบเจ็ดกำลังมาเลยเงินเดือนออกนี่ผมบอกเลยนะฮะ หุ้ยขนลุกโอเคข่าว eSport รอบโลกของเราในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเยอะเหมือนเคยเลยนะครับก่อนจะไปพูดคุยกันนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ดังต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ซุปนะฮะก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะครับไปดูที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะกับการแข่งขันที่ต้องบอกว่าอยู่ที่ฝรั่งเศสครับกำลังดุเดือดเลยที่กรุงปารีสกับ Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบห้า ครับ เริ่มกันในวันพฤหัสบดีนะครับคู่แรกครับขวัญใจมหาชนครับ Paper Rex ครับสามารถเฉือนเอาชนะยอดทีมจากอเมริกาอย่าง จี ทู eSport นะครับไปแบบแบบสุดมันเลยสองต่อหนึ่งแผนที่โดยดาวเด่นในเกมนี้ตกเป็นของ Something ครับมือปืนชาวรัสเซียที่ยิงไปถึงหกสิบแปด kill ด้วยกันนะและอีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมครับนั่นคือ Leaf จาก จี ทู eSport ครับที่ยิงไปคนเดียวเจ็ดสิบเอ็ด kill ครับที่ไม่ได้เล่น duelist นะแต่ต้องบอกว่าแบกหลังหักเลยครับแต่ก็แบกไม่ไหวครับเพราะพ่ายให้กับ Paper Rex ไปคู่ที่สองครับราชายุโรปอย่าง Fnatic ครับที่นัดนี้ได้ Alfajer ครับระเบิดฟอร์มเก่งอีกเช่นเคยแล้วครับยิงไปหกสิบสี่ kill ในตำแหน่ง Sentinels แล้วก็พา Fnatic เนี่ยสามารถเอาชนะ ดี อาร์ เอ็กซ์ ไปสองต่อหนึ่งแผนที่ผ่านเข้ารอบไปพบกับ Paper Rex ครับในนัดถัดไปนั่นเองพร้อมส่ง ดี อาร์ เอ็กซ์ ลงไปอยู่สายด้านล่างครับ ต่อมาในวันศุกร์ครับ Made in Brazil ครับนัดนี้สุดจัดเลยฮะยิงลั่นกันแบบทั้งทีมสามารถเอาชนะทีม Heretic ฮะไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ต้องบอกว่า Made in Brazil เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเข้าตายิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นนะครับนับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้เป็นทีมเต็งๆแล้วล่ะฮะคู่ที่สองครับเป็น เอ็น อาร์ จี ครับฟอร์มโหดไม่แพ้กันนะครับไล่ถล่มม้ามืดอย่าง Giant X ไปสองต่อศูนย์แผนที่ผ่านเข้ารอบไปพบกับ Made in Brazil ในนัดถัดไปและก็ส่งให้ Giant X เนี่ยลงไปสู่สายด้านล่างครับต่อเนื่องในวันเสาร์กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับการแข่งขันในสายล่างกันบ้างนะครับคู่แรก ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับนัดนี้มาตึงจัดๆเลยครับโดยเฉพาะมาโกะนะครับยิงไปคนเดียวห้าสิบเจ็ด kill ครับและเก็บครัชได้หลายครั้งมากๆครับจนสามารถเอาชนะเต็งแชมป์อย่าง จี ทู eSport ไปสองต่อหนึ่งแผนที่ทำให้พวกเขารอดตายครับและส่งแชมป์อเมริกาตีตั๋วบินกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ จี ทู คู่ที่สองนะครับทีม Heretic ครับนัดนี้ฟอร์มไม่ค่อยคงที่นะครับแต่ได้ความนิ่งของบูฮะช่วยเอาชนะทาง Giant X ไปสองต่อหนึ่งแผนที่ส่งเพื่อนร่วมโซน อี เอ็ม อี เอ ตกรอบกลับบ้านไปครับแต่ต้องชม Giant X นะครับกับการที่พวกเขาผ่านมาถึงรอบ Play Off ได้นับว่าประสบความสำเร็จมากๆเชื่อว่าปีหน้าพวกเขาจะมาดีกว่านี้แน่นอนครับสำหรับ Giant X ปิดท้ายในวันอาทิตย์กันบ้างกับการแข่งขันสายบนครับคู่แรกเป็นการ rematch รอบชิงชนะเลิศ Master Toronto ครับระหว่าง Fnatic กับ Paper Rex แต่ก่อนเกมดันมีดราม่าครับเกมนี้เพราะว่า Alfajer ครับตัวแบกของ Fnatic ครับเกิดป่วยกระทันหันนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องจำใจส่งอาวุธลับอย่างโดมาครับบินมาเลยนะ บินปุ๊บลงแข่งเลยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆ มาลงสนามแทนนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คิดนะครับว่า Fnatic เนี่ยเสียเปรียบและเผลอๆเนี่ยถึงขั้นพ่ายแพ้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าผิดฮะท่านผู้ชม พวกเขาโชว์พลังใจพลิกกลับมาเอาชนะ Paper Rex ไปได้ สองต่อหนึ่ง แผนที่ ซึ่งไฮไลท์อยู่ในแผนที่ตัดสินอย่างโรตัสครับ ที่ตอนแรก Paper Rex เนี่ยนำห่างแบบสบายๆ เก้าต่อหนึ่ง ครับ แต่สุดท้ายครับ Fnatic เหมือนกดสูตรโกงโชว์ลูกฮึดครับไล่กลับมาเก็บทีเดียว สิบสอง win รวด พลิกเกมนะครับ ปิดไป สิบสามต่อ เก้า สามารถเอาชนะ Paper Rex ไปและส่งให้ Paper Rex เนี่ยตกไปหนีตายสายด้านล่างแบบช็อกกันทั้งโลก คู่ที่สองท่านผู้ชมครับ เอ็น อาร์ จี ครับ ต้องบอกว่าร่วมมือร่วมใจกันสุดๆเลยครับ สามารถปราบอาร์สปาร์ไปเอ้ยไม่ใช่ ปราบ Made in Brazil ไปแบบเฉียดฉิวครับ สองต่อหนึ่ง แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบไปพบกับ Fnatic ในรอบชิงสายบนครับ และส่ง Made in Brazil ไปอยู่สายด้านล่าง ส่วนผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ต้องยกให้ Aspas คนเดิมแหละครับ ที่ต้องบอกว่านัดนี้จะแพ้นะ แต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวไม่มีตกยิงคนเดียวไป ฟังให้ดีนะฮะ แปดสิบ kill ไอ้บ้า แม่งจะร้อยอยู่แล้ว ต้องบอกนะครับว่าแบกสุดๆ จริงๆสำหรับ Aspas แต่แบกแค่ไหน individual ส่วนตัวหรือความสามารถเฉพาะตัวก็ไม่สามารถทำให้ทีมชนะได้ครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการแข่งขัน Valorant Champions สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และสัปดาห์นี้เราจะได้รู้กันนะครับว่าใครที่เก่งที่สุดในเกม Valorant ในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนทีมที่เหลืออยู่มีดังต่อไปนี้ครับ ข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมอยู่กับ pubg ฮะแชมป์ พี จี เอส APAC Qualify สองพันยี่สิบห้า เฟสที่ สอง ครับ ปิดฉากลงไปอย่างสนุกเลยกับการแข่งขัน พี จี เอส APAC Qualify สองพันยี่สิบห้า เฟส สอง กับเกม pubg ครับ ที่คัดหา สาม ทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขันต่อใน พี จี เอส เก้า และ พี จี เอส สิบ ที่ประเทศมาเลเซีย ประจำเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยการแข่งขันดำเนินไปอย่างสูสี แต่สุดท้ายทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือ Fullsense ครับ ที่เล่นได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งรายการคว้าแชมป์ พี จี เอส APAC Qualify สองพันยี่สิบห้า เฟสที่ สอง มาครองได้สำเร็จครับ รับเงินรางวัลไป สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ แปดแสน กว่าบาทนั่นเอง พร้อมรับตั๋วการแข่งขัน พี จี เอส เก้า และ พี จี เอส สิบ อีกทั้งการันตีการได้โควต้า Wild Card ครับ ไปรอเล่นในรอบ Grand Final เลยในศึกชิงแชมป์โลกอีกด้วยนะครับ เพราะมีคะแนน พี จี เอส Point ในโซน APAC สูงที่สุดในบรรดาทีมไทยนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Fullsense เนี่ยยังสามารถคว้าแชมป์ในระดับ APAC ได้ สอง รายการติดต่อกันอีกด้วยครับ หลังเพิ่งคว้าแชมป์ pubg Player Tour APAC Master Season ที่ สาม โหมด ที พี พี มาครองได้เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมามันๆเองเฮ้ย เอฟ พี พี ก็ได้ ที พี พี ก็ได้ Fullsense ก็จัดหมดไว้เฮ้ย ต่อมามาดูสรุปทีมที่ได้ไปการแข่งขัน พี จี เอส เก้า และ พี จี เอส สิบ กันดีกว่านะครับ ทีมแรกครับ Fullsense จากประเทศไทยครับ ทีมที่ สอง ครับ The Expendable ครับ ได้ไปในฐานะ Global Partner Team ครับ จากเวียดนาม อันดับที่ สาม ครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด eSport จากไทย อันดับที่ สี่ ครับ Forest National Gaming ได้ไปเพราะ The Expendable ติดท็อป สาม จึงทำให้โควต้าขยับขึ้นมาถึงอันดับที่ สี่ อันนี้ก็ตัวแทนจากไทยเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายครับ E Arena ครับไปในฐานะ Global Partner Team นั่นเองจากประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ กับการแข่งครั้งนี้ยังทำให้เราได้ ห้า ทีมครับ ที่มีคะแนน พี จี เอส Point เอ แพค สูงที่สุด จนได้ไปแข่งขันในเวที pubg Global Championship สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยฮะ ที่จัดขึ้นในรอบ Group Stage ที่ Central World นะฮะ และรอบ Grand Final ที่สยามพารากอนครับท่านผู้ชมครับ บอกเลยนะครับว่า ห้า ทีมที่เป็นตัวแทนในโซน เอ แพค ครับ มีไทยไป สี่ มีเวียดนามไป หนึ่ง เขาเรียกว่าเหมาฮะ ทีมแรกครับ E Arena ทีมที่ สอง ครับ Forest Natural Gaming ทีมที่ สาม ครับ Theerathon Five ทีมที่ สี่ ครับ Sharper Esports สี่ทีมที่ผมอ่านชื่อมามาจากไทยครับ และอีกหนึ่งทีมครับ The Expendable จากเวียดนามและเป็นแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ และเท่านี้ยังไม่พอนะครับ นี่คือ ห้า ทีมจากโซน เอ แพค ยังมี หนึ่ง ทีมครับ และเป็นตัวแทนจากไทยด้วยครับ เพราะเขามาจากสล็อต Wild Card นะครับ นั่นก็คือ Fullsense ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยทุกๆทีมนะครับ และรวมไปถึง The Expendable ด้วย ที่คุณเป็นตัวแทนในโซน เอ แพค ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ร่วมใจกันนะท่านผู้ชมครับ ใครที่ว่างนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมครับ เรียนเชิญเลยครับ Group Stage นะครับ ดูออนไลน์กันนะ ที่ Central World และรอบ Final นะครับ เขาจัดที่สยามพารากอน ก็ไปตามเชียร์ที่ติดขอบสนามกันนะครับ ตัวผมเองก็ไปนะ เจอทักทายกันได้นะครับ ข่าวต่อมานะครับ เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เอง pubg ประกาศสถานที่จัดศึกชิงแชมป์โลกครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา pubg ได้มีการประกาศวันและสถานที่จัดการแข่งขัน pubg Global Championship สองพันยี่สิบห้า หรือ pubg ชิงแชมป์โลกออกมาเป็นอย่างทางการแล้วนะครับ โดยเตรียมมาจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับ จนถึง สิบสี่ ธันวาคมนั่นเอง ส่วนสถานที่จัดการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง สถานที่ด้วยกันครับ ฟังนะครับ สถานที่แรกครับคือ Central World Proud ครับ ที่จะถูกจัดขึ้นเนี่ยในรอบ Group Stage ครับและ Last Stage ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึง สาม ธันวาคมนั่นเองครับ และหลังจากนั้นนะครับ เขาจะย้ายครับมาจัดที่สยามพารากอนในรอบ Grand Final ในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมครับ นอกจากนี้ครับ pubg ยังการันตีว่ารอบ Grand Final จะมีทีมไทยแน่นอน หนึ่ง ทีมครับ จากโควต้า Regional Wild Card ซึ่งที่จะคัดเอาทีมไทยที่มีคะแนน พี จี เอส เอ แพค Point สูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Fullsense นั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกมาจัดถึงไทยทั้งทีนะครับ ใครที่เป็นแฟน pubg หรือแฟน eSport ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ส่วนตั๋วเนี่ยจะเปิดขายวันไหนและราคากี่บาท รอทาง pubg Official ประกาศใน Facebook Fanpage อีกทีนะครับ ข่าวต่อมา pubg Mobile กันบ้างเอ้ย สรุปแชมป์ พี เอ็ม เอส แอล ซี Fall สองพันยี่สิบห้า ครับ จบลงไปเมื่อวานนี้เลยครับสำหรับการแข่งขัน พี เอ็ม เอส แอล ซี Fall สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกจัดขึ้นใน Central World ที่ประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์และจบไปเมื่อคืนนี้ครับเพื่อหาสี่ทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขันต่อในรายการชิงแชมป์โลกที่ถูกจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่ไหนก็ที่ไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห pubg มันคึกคะนองจริงไว้ปีนี้เว้ยเฮ้ยโดยกฎในการหาแชมป์นะครับจะเป็นรูปแบบ Smart Rule ครับที่หากทีมไหนทำคะแนนได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดและหลังจากนั้นคว้าไก่อีกหนึ่งครั้งก็จะคว้าแชมป์ไปครองทันทีครับและทีมที่ทำเงื่อนไขครบทั้งหมดได้แก่ทีม D Xavier ครับจากประเทศเวียดนามครับที่ทำคะแนนแตะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนได้เป็นทีมแรกในเกมที่สิบเจ็ดครับและคว้าไก่ได้ในอุ้ยคว้าไก่ได้ทันทีในเกมที่สิบแปดเลยฮะคือสิบเจ็ดมึงเอาแต้มไปแตะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปั๊บ สิบแปดคว้าไก่เลยมึงไม่ให้ใครเลยนี้ เบียร์สองทีมไทยอย่าง E Arena และ Vampire Esports คว้าแชมป์ พี เอ็ม เอส แอล ซี Fall สองพันยี่สิบห้า ครับ มาครองได้สำเร็จรับเงินรางวัลไป สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูทีมที่คว้าตั๋วไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกกับ pubg Mobile ในปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ ทีมแรกครับ D Xavier ไปรอในรอบ Grand Final ฮะ และทีมนี้มาจากเวียดนามครับ ทีมที่สองครับ Vampire Esports ไปรอที่รอบ Grand Final เช่นเดียวกันด้วยโควต้าเจ้าบ้านครับจากประเทศไทยนะ อันดับที่สามครับ E Arena ครับไปรอที่รอบ Grand Final เช่นเดียวกันนี่ก็ทีมจากไทยครับ อันดับที่สี่ครับทีม Flash นะฮะต้องไปเล่นในรอบ Group Stage ครับเป็นทีมจากเวียดนาม และอันดับที่ห้าครับทีม Secret ครับต้องไปเล่นในรอบ Group Stage เช่นเดียวกันนะจ๊ะ นี่คือห้าทีมครับจากโซนเรานะครับที่เป็นแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยย้ำนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์นะ เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะอย่าไปผิดนะฮะไอ้ pubg พี ซี เนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์ Group Stage นะ Final เนี่ยไปพารากอนไอ้ที่ใหม่เนี่ยไปผิดงาน อันนี้ pubg Mobile นะ หลังจากนี้นะครับต้องมาตามเชียร์กันต่อและสำหรับการแข่งขัน pubg Mobile Global Championship สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่จะถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทย ซึ่งมี สอง ตัวแทนทีมไทยอย่าง Vampire Esports และก็ E Arena ให้เชียร์กันนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม pubg Mobile หรือเกม Survival หรือเกม eSport เรียนเชิญที่งานนะครับ อ่ะอ่ะมามามาท่านผู้ชมข่าวต่อมากันบ้างไป MOBA มือถือกัน rov Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter สัปดาห์ที่ หก ครับเริ่มกันในวันศุกร์นะครับ เป็นทางจ่าฝูง bacon ไทม์ครับ ที่ฟอร์มดีเนี่ยต่อเนื่องเลยครับ สามารถเอาชนะ Fullsense ไปครับ สามต่อหนึ่ง เกมครับ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้ตกเป็นของมาร์กี้ครับ ที่เน้นตีบ้านจนพาทีมเอาชนะไปได้นะจ๊ะ ต่อมาในวันเสาร์ครับ คู่แรก talon ครับ ต้องบอกว่าคืนฟอร์มเก่งครับ งัดกลับขึ้นมาจนได้นะครับ ปิดเกมเอาชนะอีเรนาไปอย่างขาดลอยเลย สามต่อศูนย์ เกมทำให้พวกเขาหยุดสถิติการแพ้ต่อเนื่องเอาไว้ที่ หก นัดครับพวกเขาครับหวังจะเข้ารอบเพย์ออฟต้องห้ามพลาดแล้วหลังจากนี้นะครับสำหรับ talon คู่ที่สองครับ พี เอส จี Esports ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับ ปิดเกมเร็วเอาชนะ King of Gamer Cup ไป สาม เกมรวดทำให้วัยรุ่นปารีสตอนนี้การันตีจบ top สอง ในสัปดาห์นี้ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คู่ที่สามครับ Fullsense ครับไม่ยอมให้ พี เอส จี ทิ้งห่างแล้วครับ พวกเขาสามารถเอาชนะไฮด้าไปได้ สามต่อศูนย์ เกมทำให้พวกเขาการันตีจบอันดับที่สามในสัปดาห์นี้และไล่จี้ พี เอส จี แค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ท่านผู้ชมคู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports นัดนี้ฟอร์มเนี้ยบสุดๆครับเอาชนะ King of Gamer ครับม้วนเดียวจบ สามต่อศูนย์ เกมคว้าแต้มสำคัญขึ้นไปรั้งอันดับที่สี่ของตารางแล้วก็เท่ากับ E Arena ณตอนนี้ด้วยนะครับคู่ที่สองครับ E Arena ครับยังคงยึดอันดับที่สี่เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นหลังเอาชนะไฮด้าไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เกมต้องบอกพื้นที่ในรอบเพลย์ออฟตอนนี้แย่งชิงกันสนุกจริงๆครับคู่ที่สามกันบ้างนะครับเป็น bacon ไทม์มาแรงแบบหยุดไม่อยู่เอาชนะ talon ไป สามต่อหนึ่ง เกมทำให้พวกเขาการันตีจบจ่าฝูงในสัปดาห์นี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ bacon ไทม์ครับและโอกาสการเข้าเพลย์ออฟแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ส่วน talon ครับโอกาสเข้ารอบเพลย์ออฟนั้นยากมากๆแล้วนะครับเพราะต้องชนะ สามศูนย์ ทุกเกมหลังจากนี้และลุ้นให้ E Arena กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports แพ้ทุกนัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับจบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เราใกล้จะได้รู้แล้วนะครับว่าสี่ทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเป็นทีมอะไรกันบ้างมารอลุ้นกันต่อในสัปดาห์นี้กันได้เลยเอาละครับไปดูช่วงที่สองของรายการดีกว่าสำหรับการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport ครับไปที่ rov กันก่อนเลยครับเขาบอกลงเล่นแป๊บเดียวไปซะแล้วครับ เรียกได้ว่างงพอสมควรเลยหลังสัปดาห์ที่ผ่านมา talon สังกัดดังเพิ่งประกาศดันอดีต coach อย่างโทนี่กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับจนทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นกันยกใหญ่แต่สุดท้ายครับหลังจากลงสนามไปแค่สองแมตช์ครับในวันอังคารที่ผ่านมา talon ได้มีการประกาศนำโทนี่ออกจาก line up และขยับไปเป็นหลังบ้านแทนซะอย่างนั้นแหละครับ เออเว้ยเฮ้ยมันมาไวไปไวเว้ยแต่เหมือนการเปลี่ยนครั้งนี้จะเห็นผลนะครับเพราะ talon เนี่ยที่เปลี่ยนผู้เล่นแบบยกชุดเนี่ยสามารถกลับมาคว้าชัยได้สำเร็จหลังแพ้มาหกเกมติดแต่ถึงอย่างนั้นนะครับโอกาสเข้ารอบก็ยังน้อยอยู่ดีนะจ๊ะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าพวกเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์เข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้หรือเปล่าสำหรับ talon นะครับเพราะตอนนี้โอกาสแทบไม่เหลือแล้วนะแฟนๆ talon แฟนๆ rov ตามเชียร์ด้วยนะครับ pubg กันบ้างนะ เอ จี หรือ Armory Gaming หาผู้มาสานต่อทีมครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา Armory Gaming สังกัดที่อยู่คู่วงการเกม pubg มาอย่างยาวนานกว่า เจ็ด ปีด้วยกันครับได้มีการโพสต์ร่ายยาวครับเพื่อเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มีความพร้อมมาสานต่อกับทีมแบบไม่จำกัดรูปแบบนะครับเพื่อให้สังกัดกลับมายืนในวงการ e-sport ระดับประเทศและระดับโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะโดย Armory Gaming เนี่ยเป็นสังกัดที่ปั้นผู้เล่นระดับแนวหน้าของประเทศไทยมาแล้วมากมายครับซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นแนวทางของทีมที่มุ่งมั่นเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพได้มีเวทีโชว์ฝีมือนั่นเองซึ่งปัจจุบันพวกเขาจบอันดับที่ สิบสี่ ในรอบ Grand Final ของรายการ พี จี เอส เอ แพค Qualify สองพันยี่สิบห้า เฟสที่ สอง ถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อในระดับโลกในปีนี้ แต่การที่พวกเขาสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆในโซน เอ แพค ได้นั้นเนี่ยก็นับว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ สุดท้ายจะมีใครเข้ามาสนับสนุนทีม Armory Gaming ไหมต้องมารอติดตามกันนะครับ ตัวผมและรายการโม้ให้ฟังเนี่ยก็ขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาไวๆนะครับที่มาสนับสนุน Armory Gaming ในเร็วนี้ให้ทีมได้ไปต่อให้แฟนคลับได้เชียร์กันต่อครับ อ่ะข่าวต่อมารอกันมานานแสนนานนะผู้ชมเอ้ย Made in Thailand ประกาศ Line Up pubg เว้ย สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับหลัง Made in Thailand ได้มีการประกาศ Line Up ทีม pubg ที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างนานแสนนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยได้ไปดึงผู้เล่นจากทีมยูฟีเรียครับอันดับที่สิบสองใน pubg Thailand Series สองพันยี่สิบห้า เฟสที่สองมาแบบครบทีมครับเพื่อลุยการแข่งขัน pubg ในปี สองพันยี่สิบหก นะจ๊ะโดย line up ของ MiTH.PUBG มีดังต่อไปนี้ครับ วาเดน เฟเกอร์เฮ้ยเปลี่ยนเกมแล้ว คนละคนนะไอสัตว์นะพระเจ้าอาวาเจลินแต่นี่เคยพากอยู่คุณคุณซันเตอร์ครับ แล้วก็น้องมิวฮะตำแหน่ง manager ที่เคยมาประกวด The Caster นะเออจำได้ในน้องมิวนะแล้วก็ผู้นำทัพฮะไอแจนนะเอ้ยไม่ใช่แจนคุณล้อมฮะตำแหน่งออลาวหรือก็คือทำทุกอย่างนั่นเองในทีมชุดนี้นะครับสุดท้ายการเดินทางครั้งใหม่ของ MiTH.PUBG ครับที่ตัดสินใจดึงผู้เล่นหน้าใหม่รุ่นใหม่ไฟแรงเข้าร่วมทีมครั้งนี้พวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนแฟนๆมารอติดตามกันนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่าการ reset zero อย่างที่พี่บาสเคยพูดไว้นะครับเริ่มกับน้องๆเยาวชนที่มีไฟแรงแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแจนนะครับให้ทำทีมชุดนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าแจ้งเกิดกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับอ่ะยังไม่จบ ซี เอส ทู นะทีม Liquid คว้าอดีตผู้เล่นเข้าร่วมทีมครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทีม Liquid ได้เดินหน้าเสริมทัพด้วยการไปคว้าตัว Elige ครับจาก FaZe Clan มาเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการหลังเพิ่งปล่อยตัว Twitch ไปอยู่กับ FaZe Clan เอ้า คือมึงปล่อยแล้วก็สลับกันไอ EliGE นี่จาก FaZe มาอยู่ Liquid นะส่วนไอไอทวิตเนี่ยก็อยู่ Liquid ไปอยู่ FaZe Clan แล้วมันเคยอยู่ด้วยกันมาตรงนี้มันวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละโดย EliGE นะครับเคยเล่นให้กับ Liquid มาแล้วถึงแปดปีครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งตลอดเส้นทางกับ Liquid เนี่ยเขาช่วยทีมคว้าแชมป์มากมายไม่ว่าจะเป็น อี เอส แอล วัน Cologne DreamHack Master Dallas ครับและ ไอ อี เอ็ม Sydney สองพันสิบเก้า และ Intel Extreme Master ฮะที่ชิคาโกเป็นต้นนะครับ และต้องบอกนะครับว่าฟอร์มล่าสุดของ EliGE เนี่ยถึงแม้จะถูก FaZe Clan drop ไปเป็นตัวสำรองครับแต่เขายังถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่น Entry Fragger ที่ดีที่สุดในวงการนะครับแต่ก่อนนี่ปืนซูมเนี่ย เอ ยู จี นี่ สี่สี่ EliGE นี่เข้าหัวเข้าหัวนะการกลับมาครั้งนี้ EliGE ครับจะพาทีม Liquid คว้าแชมป์รายการใหญ่ได้หรือไม่เนี่ยแฟนๆม้าน้ำต้องรอติดตามเชียร์กันนะครับ ดึงใครก็ได้อย่าไปดึงใครโกรธเขากำลังไปได้ดีช่วงต่อมากันบ้างดีกว่าสองช่วงผ่านไปมาช่วงที่สามสำหรับข่าวที่เป็นกระแสครับนึกว่าจะพูดเล่นนึกว่าจะพูดข่มที่ไหนได้ ชมอยู่นี่เอง ข่าวนี้กลายเป็นกระแสในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับโดยเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในแมตช์ที่ Paper Rex ครับทีมขวัญใจมหาชนปะทะกับ จี ทู esports ครับทีมที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการพูดคมจิตวิทยาใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับจนเลยมีดราม่ามาแล้วนับต่อนับหลายๆครั้งนะครับซึ่งในเกมนี้ครับมีอยู่ win หนึ่งครับโจนาพีครับหนึ่งในผู้เล่นของ จี ทู esports ได้มีการตะโกนใส่เจสัน Forsaken ครับด้วยท่าทีที่ดุดันนะ แต่แทนที่เขาจะพูดจาคมแบบที่เคยทำครั้งนี้โจนาพีดันตะโกนออกไปว่า <coughs> เฮ้ Forsaken นายกำลังคิดว่าฉันเนี่ยกำลังจะพูดจาแย่ๆอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฉันชอบ skincare routine ของนายนะ โอ้โห เสียงมันค่อนข้างเล็กนะไอ้โจนาพีเนี่ยแอบนึกว่าจะพูดข่มนะครับที่แท้แอบชมอยู่นี่เองพอจังหวะนี้ถูกตัดออกมาเป็นไฮไลท์ก็ทำเอาแฟนคลับแซวกันยกใหญ่เลยเลยครับว่าทีม จี ทู เนี่ยที่เด่นในการพูดจาข่มคนอื่นเนี่ยก็มีมุมน่ารักแบบนี้ด้วยจนกลายเป็นสีสันในแมตช์นี้ไป ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สนุกทั้งในเกมและสนุกทั้งสีสันนอกเกมจริงๆนะครับ
Yo, Forsaken, you probably think I'm talking shit right now, but I love your skincare routine. Let's go.
โอ้โห เราซัดก่อนเลย
ใครที่ไม่ดูในแมตช์นี้ผมบอกเลยครับว่าห้าดาวไม่มีแค่ไก่ย่างมันมีใน Valorant ด้วยคู่นี้ผมบอกเลยนะโทษนะมันชิบหายใครไม่ดูไปดูซะนะครับผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะได้ skincare routine ของเจสันนะก็เดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าจอตอนนี้นะครับเอาไปหาซื้อกันได้นะอุดหนุนอุดหนุนนะ อ่ะท่านผู้ชมครับนี่คือสามช่วงของรายการของเรานะครับก่อนจะจากกันไปเหมือนเคยสัปดาห์นี้มีแข่งขัน e-sport อะไรกันบ้างไปดูกันเริ่มจาก Valorant ชิงแชมป์โลกครับมันกันต่อเนื่องครับสัปดาห์สุดท้ายกับการแข่งขัน Valorant Champions สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่สัปดาห์นี้เราจะได้ทีมที่ดีที่สุดในปีนี้และแชมป์โลกในปีนี้แล้วครับโดยการแข่งขันจะเริ่มกันในวันศุกร์นะครับคู่แรกเป็นรอบชิงสายบนระหว่าง Fnatic เจอกับ เอ็น อาร์ จี ใครชนะเข้าชิงครับคู่ที่สองท่านผู้ชมครับจะเป็นการแข่งขันสายด้านล่างนะครับราวที่สามซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างผู้ชนะของสายล่างในวันนี้คือคู่นี้ครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เจอกับ Made in Brazil ใครชนะไปยืนรอใช่ไหมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ Paper Rex เจอกับ Heretic ใครชนะก็จะไปเจอกันในวันศุกร์คู่ที่สองนี่แหละนะแล้วก็วันเสาร์ครับจะมีแข่งขันคู่เดียวครับก็คือรอบชิงสายล่างฮะใกล้คู่ที่เขาเจอกันนี่แหละจะไปเจอผู้แพ้ของ Fnatic กับ เอ็น อาร์ จี นะและสุดท้ายวันอาทิตย์ครับ ชิงแชมป์โลกฮะมีคู่เดียวฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับโดยทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ที่ทุกช่องทางของ Valorant กันได้เลยนะครับมาดูที่ rov กันบ้างดีกว่าสำหรับ rov Pro League Winter สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่เจ็ดครับใกล้จะจบกันแล้วนะครับมาในสัปดาห์ที่เจ็ดกันแล้วเริ่มต้นกันในวันศุกร์มีแข่งขันคู่เดียวหกโมงเย็น talon ปะทะ King of Gamer ครับ talon ต้องชนะ สามศูนย์ เท่านั้น ต่อมาในวันเสาร์เริ่มเที่ยงตรงครับคู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ปะทะ พี เอส จี esports ครับคู่ที่สอง Fullsense เจอกับ E Arena และคู่ที่สาม Bacon Time เจอกับ King of Gamer Cup ครับปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ครับเริ่มเที่ยงตรงเช่นกันนะครับคู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ปะทะไฮด้าคู่ที่สอง Fullsense เจอ talon และคู่ที่สามครับ E Arena เจอกับ พี เอส จี esports นั่นเองโดยทุกคนเนี่ยสามารถรับชมการแข่งขันนะครับได้ที่ Facebook Garena อาร์ วี Tournament และก็ Facebook Garena อาร์ วี Thailand และก็ YouTube ครับ Garena อาร์ วี Thailand กันได้เลยนะครับ อ่ะท่านผู้ชมมีหนึ่งเกมสำหรับ pubg ครับ pubg Player Master สี่ Asia ครับ สนุกกันแบบต่อเนื่องเลยสำหรับเกม pubg ครับ เพราะสุดสัปดาห์นี้จะมีการแข่งขัน pubg Player Master สี่ Asia โหมด ที พี พี ที่รวม ยี่สิบสี่ ทีมสุดแกร่งมาประชันฝีมือกัน เพื่อชิงความเป็นหนึ่งของทวีปเอเชีย และชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนบาทนั่นเองครับ โดยการแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม และแข่งขันกันแบบ สาม วัน แบบพบกันหมดครับ ทีมไหนที่มีแต้มมากที่สุดจะคว้าแชมป์ไปครองนั่นเอง โดยจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ยาวจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถรับชมได้ทุกช่องทางของ pubg Official ครับ และมาร่วมเชียร์ทีมไทยที่แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย Fullsense ครับ และธีรทรไฟและรวมไปถึง เอฟ ดับเบิลยู eSport ไปพร้อมๆกันนะครับ และนี่ข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์สุดท้ายในเดือนกันยายนนะครับ เงินเดือนออกพอดีเลยนะครับ ก็ใช้จ่ายกันอย่าง ใช้คำว่าประหยัดสุขุมแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> พรุ่งนี้เงินก็หมดแล้วหมายถึงตัวผมนะ ยังไงครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอยากจะให้เราไปอ่านข่าวที่ไหนตามติดเกมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยังไงฝากติดตามโม้ให้ฟังกันด้วยตามทุกช่องทางนี้ ฝากกดติดตาม FPSThailand ด้วยนะครับ วันนี้ผมวูหมดหน้าที่แล้วนะครับ เจอกันใหม่เว้ย ไป สวัสดีครับ